สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Pha thiao นะครับ ยังไงเข้ามาแล้วฝากกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยครับ พอดีวันนี้ผมจะมา ลองรีวิวตำแหน่งติดกล้องเนาะ ของรถ C Super อ่าของรถ Super Cub C หนึ่งสองห้านะครับ ติดอยู่สองตำแหน่งเนาะ ติดอยู่ตรงกับ ตรงหมวก แล้วก็ติดอยู่ตรงกับ โคมไฟด้านหน้านะครับ ส่องหันเข้ามาที่ตัว ตอนนี้ผมอยู่ที่ ในตัวเมืองจังหวัดลำปางนะครับ พอดีเดี๋ยวจะพาไปซื้อ น้ำปั่นครับที่ร้านสมูทตี้ดิ้งนะครับ อยู่ที่บ้าน บ้านบ้านทับหมากนะครับ เส้นทางก็จะเลาะไปทาง โรงน้ำแข็งนะครับโรงน้ำแข็งเก่าครับ มุมกล้อง ของตำแหน่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนกล้องที่ติดหมวกนี่จะเป็น GoPro GoPro แปด นะครับ แล้วก็ตัว ตัวติดด้านหน้าตรงโคมไฟนั่นจะเป็น OSMO ACTION Cam ครับ ใส่ เอ็น ดี Filter เอ็น พี สิบหก นะครับ ก็ส่วน GoPro นี่จะปรับไว้ที่โหมด ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ โหมดจะเป็นตั้ง Shutter Speed จะเป็น auto นะครับ ส่วน ดี เจ ไอ Osmo Action Cam นี่ ปรับเป็น โฟร์ เค สี่สิบ เอ่อ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ใส่ เอ็น ดี Filter สิบหก นะครับ ฟ้าจะได้ฟ้าหน่อยเนาะ ส่วน GoPro นี่ ผมยังผมผมสั่งไปแล้วนะครับ ตัว เอ็น ดี อ่ะ น่าจะได้ประมาณสัปดาห์หน้าครับ เดี๋ยวจะลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ หมวก ตัวนี้เป็นของ Index เนาะสั่งมานี่ลมน่าจะเข้าเยอะกว่าตัวเก่าหน่อยครับ น่าจะได้ยินเสียงลมเข้ามาแทรกตลอดเนาะ แล้วก็ตัว GoPro นี่ผมใช้ผมสั่งตัวต่อพ่วงตัวแปลงไมค์มาเนาะ ลองมาเสียบทดสอบดูครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่ากล้องตัวหน้าจะสั่นขนาดไหนเนาะติดไว้นี่รู้สึกสั่นมากเลยนะ ลองย้ายมาหลายตำแหน่งแล้วครับกล้องอ่ะมันก็ยังสั่นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราดูว่า Osmo Action Cam นี่จะ กันสั่นได้ดีเท่าไหร่ผมว่าเท่าที่ทดสอบมานี่ผมว่า GoPro นี่กันสั่นได้ดีกว่านะครับ ลองแล้วอะ ครึ้มๆหน่อยเนาะเหมือนฝนจะตกวันนี้ เมื่อคืนก็ตกนะครับตกมาสองคืนแล้ว วันนี้มันเป็นวันที่สิบแปดเมษายนนะครับปีสองห้าหกสี่ครับที่ถ่ายคลิปนี้ไว้นะ สงสัยคืนนี้น่าจะลงอีกฝน เลาะมาทาง อนุบาลลำปางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไป ผ่านเอเดี๋ยวเราจะผ่านตรงสถานีตำรวจเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางสะพานพัฒนาภาคเหนือครับ แต่ไอ้น้ำปั่นร้านเนี้ยที่ผมไปกินหลายๆร้านมาแล้วเนาะร้านนี้ เท่าที่กินมานี่อร่อยที่สุดแล้วมั้งน่าจะในลำปางเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าร้านนี้ก็ อร่อยที่สุดแล้วครับที่ตั้งแต่ไปกินมานะน้ำปั่นนะครับ ส่วนมากจะไปกินน้ำปั่นพวกน้ำปั่นแตงโมแต่มีหลายอย่างนะมีหลายเมนูครับ ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะโอเคหรือเปล่าเนาะ แต่ลมนี่รู้สึกเข้ามาเยอะกว่าตัวหมวกตัวเก่ามากเลยครับ นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวทางฝั่งซ้ายมือนี่ก๋วยเตี๋ยวรสเจ็บก็อร่อยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ ครับ ที โอ ที ละ เดี๋ยวแยกหน้านี่ก็จะข้ามเป็นสะพานพัฒนาภาคเหนือแล้วครับ นี่ครับ สะ สะพานพัฒนาภาคเหนือเนาะ ข้ามแม่น้ำวังนะครับ เสียงลมเข้าตลอดเลย นี่ก็เป็น สวนสาธารณะเขลางนะครับ เย็นๆเขาจะมาออกกำลังกาย ตอนช่วงเช้าช่วงเย็นนี่เขาจะวิ่งออกกำลังกายกัน ตรงนี้ครับสวนสาธารณะเขลาง ผมเอาอีพ็อกซี่ติดทั้งสองจุดเลยนะกล้อง แล้วก็ด้านล่างเป็นกาวสองหน้านะครับ ทั้งหมวกกันน็อกทั้งตัวตรง กล้องหน้า ตรงโคมไฟนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็นแยกโรงน้ำแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตรงไป แยกไฟแดงแยกไฟแดงหน้านี่ก็ตรงไปอีกทีนะครับ นี่ก็แถวแถวบริเวณวัดท่าเขาน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปเนาะ เรามาลองกันสั่นกันด้วยครับวันนี้ ว่าจะสั่นแค่ไหน กล้อง แต่กันสั่นไม่เท่าไหร่เสียงลมเข้าเนี่ยครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นโรงเรียนพดุงวิทย์เนาะ เดี๋ยวเราแยกหน้านี่เราออกขวานะครับ ถนนค่าข้าวน้อยเนาะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานดำนะครับ เปิดน่าจะเปิดอยู่นะ ร้านสมูทตี้ดิ้ง ที่บ้านทับหมากนะครับ ดูในเพจวันนั้นมาซื้อสอบถามมาแล้วเขาว่าจะเปิดทุกวันเนาะแต่วันจันทร์ไม่แน่ใจว่าปิดหรือเปล่าเนาะในเพจเขาระบุว่าวันมันเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีว่าวันไหนเขาปิดร้านเนาะเนี่ยครับ แยกสี่แยกหน้าเนี่ยครับมันจะมีเซเว่นเนาะร้านสมูทตี้ดิ้งก็อยู่ด้านหน้านี่ครับตรงไปอ่ะ เปิดไหมครับ เอาหมดเลยครับ โอเคขอบคุณครับ <laughs> หมดนะครับวันนี้ สรุปว่าวันนี้ไม่ได้กินนะครับหมด ฝนลงแล้วนะครับ กลับบ้านครับ ถือว่ามาทดสอบกล้องแล้วกันครับพอดี <coughs> เอากล้องสองตัวเนาะมาติด ไปตรงด้านหน้า ตรงบริเวณ เลยโคมไฟมาหน่อยนึงครับเอา epoxy เนาะ แล้วก็กาวสองหน้าแปะด้านล่าง epoxy เป็น A กับ B นะผสมกันครับ แล้วก็ใส่ตัว รอง กล้องเนาะแล้วก็ด้านล่างของ epoxy ก็เอากาวสองหน้าแปะอีกทีเนาะ ตัวหน้านี้เป็นกล้อง Action Cam นะครับส่วนตัวติดหมวกนี่เอ่อตัวหน้านี่เป็นกล้อง OSMO Action Cam นะส่วนตัวติดหมวกนี่เป็น GoPro แปดครับ ส่วนกล้อง Action Cam เน้นใส่ N D Filter สิบหก นะครับ ส่วน แล้วก็วิดีโอของ Osmo Action Cam ก็เป็น ตั้งไว้ โฟร์ เค สี่ เอ้ย หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ใส่ เอ็น ดี Filter นะครับส่วน ส่วน GoPro แปด นี่ตั้งเป็นโหมด auto ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงได้ฟิลเตอร์มาเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ของ GoPro แปด ภาพออกมาน่าจะสวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปแวะซื้อของให้ลูกก่อนแล้วกันครับยังไงขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ